วันนี้ก็จะพาไป ทานกันตรงแถวสุขสวัสดิ์นะครับ
มี
นะฮะก็คือเป็นร้านดังที่ส่วนใหญ่ทานผมแนะนำก่อนเที่ยง เพราะว่าตอนเที่ยงเนี่ยพนักหมายคือ เราจะไปไหว้พระพิฆเนศ ที่ศาลหลักเมืองพระประแดง ที่ศาลหลักเมืองพระประแดงแล้วเป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ Let's go.
That's my way. That's my way. That's my way.
ที่ศาลหลักเมืองพระประแดงต่อ แล้วก็ตอนนี้อยู่สุขสวัสดิ์25ใช่ไหมจะไปพระพิฆเนศไปดูกันนะครับ ว่า เป็นยังไงต่อ จัดไป
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. That's my way. That's my.
ลมแบบพระประแดงหน่อย
โอจีพระประแดง
ใสนะฮะ
นี่โดนแปะโดนแปะ
ไปนี้อาแปะจะได้ดี
แนะนำโอเค
เดี๋ยวเราค่อย
ได้ได้
อีกทีหนึ่ง รายการนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปที่ไหน คุณติดตาม episode ต่อ